ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเพปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา เปรต
ค่ะ
เราที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเปรตในภาพปุ๊บพอพูดถึงเปรตหนึ่งเลย ตัวสูงปี๊ด ตัวสูงต้นเท่ากับต้นตาล หรือตึกรามบ้านช่องในสมัยนี้หรือบางคนบอกว่าสูงเท่ากับปล่องเมรุเลยก็มี นะฮะแล้วก็ มือไม้ยาว ใหญ่เท่าใบลานปากเล็กเหมือนรูเข็มอันนี้คือพื้นเพหรือรูปแบบที่เราได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่เล็กๆเลย นะที่เราต่อๆกันมาแต่ในเรื่องนี้ เปรต พี่อุ้ม มีลักษณะแบบไหนยังไงเดี๋ยวให้พี่อุ้มมาอธิบายให้พวกเราฟังเชิญเลยพี่อุ้ม
ค่ะ อันดับแรกนะคะ สวัสดีคุณเป้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็แอดมินนะคะ
ครับ
วันนี้ถ้าเกิดไอบ้างอะไรบ้างก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเสียงแบบมัน
ครับผม
ยังแบบคันๆคออยู่ ค่ะ ก็คือ อันเนี้ยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเดือนพฤศจิกาที่คุณเป้ทักทักพี่อุ้มมาเนาะว่าพี่อุ้มมีเรื่องสักเรื่องสองเรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยวันพฤหัสหรือศุกร์
สองเดือนเออ ครับ
แล้วช่วงนั้นพี่อุ้มกำลังเร่งงานอยู่ก็เลยแบบเครียดๆแบบ
อืม
กลัวงานออกไม่ทันเพราะช่วงตอนนั้นแบบเริ่มไม่สบายแล้วเริ่ม เริ่มแบบเหมือนกับว่ามีอาการแบบปวดหัวตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีก็ก็หลังจากที่ คุยกับคุณเป้เสร็จประมาณสัก เอ่อ ห้าทุ่มค่ะ ห้าทุ่มพี่อุ้มก็นั่งเย็บผ้าไป สักพักหนึ่ง อยู่ๆก็ได้ยินเสียงนะคะ ร้องแบบ
อืม
ปี๊
อุ้ย
ดดังมากดังแล้วดังก้องมากเลยดัง
เสียง
ปี๊
เสียงแหลมเลยเออ
ดขึ้นมาเลยค่ะ
เออเออ
พี่อุ้มเนี่ยแบบรีบปิดจาก ปิดเอ่อโทรศัพท์ ฟังดูให้ชัดๆว่าเอ้ยทำไมเสียงมันยาวอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้เสียงที่แบบดังอยู่เหมือนกับว่าห้องข้างๆหรืออะไรเพราะว่าห้องแถบเนี้ยมีพี่อุ้มอยู่คนเดียวแล้วลูกชายอยู่อีกห้องหนึ่งแต่ลูกชายน่ะหลับแล้ว
อืม ครับ
แล้วทีเนี้ยพี่อุ้มก็เลยนึกใจโหใช่แน่เลยขนหัวลุกขนาดนี้
อืม
ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า หากเป็นเปรตมาขอส่วนบุญเรา แล้วมีบุญสัมพันธ์เคยรู้จักกันมาก่อน
อืม
ขอให้คุณ ร้องให้เราได้รู้ให้เราสัมผัสได้อีกครั้งหนึ่ง
เออ
เราจะไปทำบุญให้พรุ่งนี้
เออ
พอพี่อุ้มอธิษฐานเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พี่อุ้มก็จับ จับพญาครุฑที่แขวนคอไว้
อืม
สักพักก็นั่งนิ่งไม่ทำอะไรนะคะนั่งนิ่งๆปรากฏว่าไม่ถึงสิบวินาทีนะคุณเป้
อา
ปี๊
อุ๊ย
ด มันเหนือลมนะคะพี่อ่าพี่พี่มีความสัมผัสได้ว่า
ได้
เสียงนั้นอ่ะมันอยู่เหนือลม
อืมครับ
มันอยู่เหนือหลังคาบ้านเรานี่เอง
อืม
พี่อุ้มก็บอกโอ้รู้แล้วรู้แล้ว อืมอ่ะอยากเห็นสักทีสิว่า เปรตที่ที่ร้องเนี่ยหน้าตาเหมือนกับเปรตที่เคยเห็นไหม
เออ เออ
เออพี่อุ้มก็จะเปิดประตูออกไปดูประตูหลังบ้าน
ครับ
ซึ่งบ้านหลังพี่อุ้มของพี่อุ้มมันจะมืด แล้วมันจะมีดงอ้อยติด เป็นของคนอื่นค่ะเป็นดงอ้อยติดแล้วมันจะเป็นลานกว้างๆพี่อุ้มก็เปิดประตูไปเห็นแท่งยาวๆดำๆเงาๆนะคะแค่นั้นละค่ะแล้วก็ปี๊ดอีกทีหนึ่ง
อืมอืม เออ
ตอนนี้ดังมาก ดังจนแบบรู้สึกว่าแสบแก้วหูก็เลยแบบขนหัวลุกหมดก็เลยปิดเข้ามา
ครับ อืม
เห็นแค่ช่วงขาเหมือนเงาเงาขานะคะ
ครับ
มองออกไปนะแล้วก็ปิดเข้ามา ก็นั่งให้เฉยก่อนก็นั่งนั่งนั่งแบบ เหมือนนั่งจะนั่งแบบทำอะไรไม่ถูกก็ตกใจก็เลยอธิษฐานบอกว่าอ่ะเรารู้แล้ว ว่าคุณมาขอส่วนบุญเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรีบทำไปให้นะ
อืม ครับ
อันนี้ ก็ขอให้คุณไปอยู่ในที่ของคุณอย่าเพิ่งมายุ่งกับเรา เพราะตอนนี้รู้สึกกลัวแล้ว
อืม
เพราะว่าเสียงดังนานมากคุณเป้แล้วดังแบบ ดังแบบ มันสยองสำสำหรับพี่มันแบบเสียงมันดังเยือกเย็นและสยองมาก
ครับ
แล้วพี่ก็เลยแบบ ปิดจัก ปิดจักแล้วก็เข้ามานอนแล้วก็โทรหาเพื่อน โทรหาดาดาฉันได้ยินเสียงเปรตร้อง
อืม
นี่เนี่ยฉันว่าถ้ามันร้องอีกทีนึงนะฉันจะออกไปดูแล้วฉันจะอัด อัดอัดเสียง
ครับ
ดาก็บอกไอ้บ้าแกไม่กลัวหรออะไรเงี้ยก็บอก ถามว่าอยากเห็นอะว่ามันเคยเป็นเหมือนที่เราเคยเห็นเมื่อสมัยตอนที่ ประมาณเจ็ดแปดปีก่อนไหม
อืม
อยากเห็นว่ารูปร่างเหมือนกันไหมเปรตแบบเนี้ย
ครับเออ
ก็คุยกับกับดาไปอะไรไปก็เสร็จก็จบก็อ่ะ ไม่ได้ยินแล้วตั้งใจจะอัดบันทึกเสียง ไม่มีอะคุณเป้
ครับ
ก็เลย เข้ามากราบพระไหว้พระนอนตื่นเช้ามาพี่อุ้มก็รีบเลยค่ะ
อืม
ทำของใส่บาตร ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ไปถวายเอ่อ สังฆทานไปหาหลวงพี่ที่วัด
อืม ครับ
ก็ไปเล่าให้หลวงพี่ฟัง หลวงพี่ก็เลยพูดว่า โยมรู้ไหมเปรตมันมีสองอย่างนะ
อืม
ที่เข้ามาหาโยมเขาอาจจะรู้ว่าโยมน่ะชอบสวดมนต์ แผ่เมตตา
ครับ
ก็เหมือนกับคนตกทุกข์ได้ยากเขาจะไปหาใครล่ะก็ต้องหาคนที่มีบุญ
อืม ใช่
ให้ช่วยเขา เพราะว่าญาติพี่น้องเขาอาจจะไม่ให้
อืม
เขาเลยไปไหนไม่ได้ บอกสองอาจจะมีบุญสัมพันธ์กัน
ครับ
โยมกับเขาอาจจะเคยรู้จักกันหรือเป็นเครือญาติกัน
อืม
อืมพี่อุ้มก็นั่งคุยกับหลวงพี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็บอกหลวงพี่ทำไมช่วงเนี้ยหนูเจ็บบ่อยมากเลยพอหนูเจอพวกนี้แล้วหนูจะไม่สบายตลอดและไม่สบายนานมากเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
พอเจอเจอเอาง่ายๆเจอแบบเจอผีอะ
อืม
พอเจอปุ๊บเนี้ยเหมือนเราตกใจแต่เราก็รู้แหละว่าเป็นผีแต่เราก็ทำเฉยๆทำเดินแบบเฉยๆไม่เห็นเงี้ยแล้วพี่อุ้มมันจะเป็นไข้นานมากเดี๋ยวนี้พออย่างขายของอยู่เนี่ยอยู่ๆก็ขนหัวลุกขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
รู้แล้วเย็นๆเนี้ยกลับไปต้องเจออะไร
อืม
ไม่เจอกลางทางก็เจอที่ห้อง
อืม
ค่ะแล้วตอนเนี้ยพอมาหลวงพี่ก็เลยบอกว่าช่วงเนี้ยดวงตกให้หมั่นสวดมนต์ทำบุญเพราะว่าเขาจะเข้าหาเราเยอะ
ครับ
ค่ะเขาก็บอกว่าให้แผ่เมตตาไปเยอะๆเขามาขอมันเลยทำให้พี่อุ้มนึกถึงนึกถึงป้าสะใภ้ของตัวเอง
อืม
แต่ก่อนที่เขาเจ็บอยู่เขาบ้านเขาที่อยู่เมืองกาญอยู่ติดกับบ้านพี่อุ้มเลย
ครับ
ป้าสะใภ้ของของพี่อุ้มเนี่ยเขาเป็นเอ่อเหมือนกับเป็นมะเร็งในลำไส้ค่ะแล้วเขาก็ตายแล้วตอนที่ว่าเขามีชีวิตอยู่นะคะเขาชอบดุด่าว่าแม่เขา
อืม
ค่ะแล้วไม่ชอบใส่บาตรแล้วชอบแบบเอาข้าวเย็นใส่บาตรเหมือนเขาเป็นคนขี้เกียจอะไรประมาณเนี้ยตอนเป็นสาวๆนะคะอันเนี้ยแม่เขาเล่าให้พวกพี่น้องอะไรเงี้ยเขาเล่าให้ฟังแล้วมีตอนที่เขาเสียไปนะคะพี่อุ้มเลยนึกขึ้นได้ว่าหรือว่าจะเป็นป้าป้าสะใภ้
ครับ อืม
ค่ะเพราะว่าตอนที่เขาเสียไว้ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งพี่อุ้มก็ได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับ
ที่บ้านแล้วได้ยินพร้อมกันก็คือน้องสาวกับพี่แล้วก็ลูกเขาที่นั่งคุยกันอยู่ตอนนั้นประมาณสักสี่ทุ่มแถวบ้านนอกเราเนาะ
ครับ
สี่ทุ่มมันก็จะมืดแล้วมันก็จะดึกแล้วก็จะนั่งคุยกันสามคนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กันไปแล้วอยู่ๆนะคะได้ยินเสียงแบบนี้ครับปี๊ดแต่มันปี๊ดมาทางวัด
อืม
บ้านพี่อุ้มมาอยู่ติดกับวัด
ครับ
ค่ะพวกพี่ก็มองหน้ากันส่วนลูกเขาน่ะก็มองหน้าพี่แล้วลูกเขาน่ะบอกขอตัวเข้าบ้านเขาก็เดินเข้าบ้านเข้าไปน้องสาวก็เดินเข้าบ้านให้พี่ปิดประตูบ้านแล้วน้องก็เดินเข้าบ้านไปแล้วแล้วพี่อุ้มก็นั่งนั่งคิดอยู่ว่ามันจะใช่จริงหรอหรือมันเสียงใครแกล้งแกล้งเปิดลำโพงอะไร
อืม ครับ
พี่ก็เลยออกเดินออกนอกบ้านไปไปยืนอยู่กลางกลางถนนกลางลาน แล้วเนี้ยพี่อุ้มไหมได้ยินเสียงปี๊ดพี่ก็พยายามมองนะคะคุณเป้ ไม่มีตอนนี้พี่อุ้มเหมือนเห็นอะไรไหวๆข้างบนพี่อุ้มเลยเงยหน้าขึ้นไปค่ะ
ครับ
โอ้โหคุณเป้ พี่นี่บอกตรงเลยว่าแทบช็อกอยู่ตรงนั้นเลยครั้งแรกที่เห็นเปรต
เอออา อะไรอะ ยังไงอะ
เปรตของคนอื่นไม่รู้นะคะว่าเป็นรูปร่างยังไงแต่เปรตของพี่อุ้มนะ
เออ
ที่เห็นคือสูง สูงประมาณสักหลังคาวัดได้
ครับ
นะคะ
อืม
สูงเหมือนเหมือนหอระฆังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพี่อุ้มมามองไปอ่ะ เขาจะเป็นลักษณะหัวโตๆตาปูดๆแล้วผมเนี่ยแบบบางๆแบบหลอมแหลมหลอมแหลมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออ ๆ
ค่ะแต่ปากของเขาไม่ได้ไม่ได้เล็กแหลมยาวออกมานะคะ
ครับ
ปากก็เหมือนกับว่าเหมือนมีเหมือนมีอะไรเจาะไปนิดเดียวตรงปากแค่นั้นเองริมปากแล้วปากมันแบบมันเหมือนเป็นกระดานไปหมดเลยค่ะเรียบไปหมดเลย
อืม เออ ครับ
แล้วส่วนมือนะคะมือน่ะเขาก็จะเป็นเหมือนมือแบบใหญ่ๆจริงๆผอมๆใหญ่ๆเหมือนพัดอันใหญ่ๆเลยค่ะ
อืม ๆ
ส่วนเท้าพี่อุ้มมันจะเห็นเป็นเท้าแบบเล็กๆเหมือนเล็กขาตะเกียบอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเสาไฟฟ้าตั้งตั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ
ค่ะแต่ส่วนที่ที่แปลกใจก็คือท้องเขาป่องค่ะ
อืม
ท้องเขาน่ะแบบเหมือนคนแบบพุงรูก้นปอดอย่างนั้นนะคะท้องจะใหญ่ แบบเหมือนแบบ เหมือนเป็นอะไรกลางๆแบบตัวใหญ่ๆกลางๆแล้วก็เสียงเขาจะวีดเหมือนเขาพยายามจะเดินมาหาพี่อย่างเงี้ยค่ะในตอนนั้น
อือฮึ ครับ
แล้วตอนนั้นน่ะน้องสาวก็มาเห็นพี่ยืนอยู่เขาก็เลยบอก เฮ้ยทำไมมึงไม่เข้าบ้านมึงได้ยินไหมนะว่าเสียงอะไรแต่น้องน่ะอยู่ในบ้านนะไม่เห็นแต่น้องได้ยินเสียง
อืม ครับ
ก็เลยบอก ก็เลยได้สติสติแล้วแค่นั้นแล้วก็เห็นแค่นั้นแหละก็วิ่งเข้าบ้านแล้วปิดประตู
อืม
ค่ะแล้วตอนเช้าก็เลยมานั่งคุยกัน ก็เลยแอบมานั่งคิด ว่าใช่ป้าหรือเปล่าอ่ะเพราะลักษณะที่มองดูแล้ว
อ๋อ
หน้าเหมือนกับป้าสะใภ้พี่มาก
โอ้ ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า เขาทำบาปกับแม่เขาไว้แล้วตอนที่ว่าเขาใส่บาตรแม่เขาอะให้แบบลุกขึ้นหุงข้าวใส่บาตรอะไรเงี้ยเคี่ยวเข็นตอนเขาเป็นเด็กๆแล้วเขาน่ะเอาข้าวเย็นมาใส่บาตรให้พระหรือเปล่า
ครับ อืม
ค่ะเรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะคุณเป้
เออ นะครับ เรื่องเปรตนะครับ เราที่เรา คือผมอย่างงี้พี่อุ้ม ผมคิดว่า อย่างที่เรารู้กันน่ะ ผีเปรตหรือภูต ที่เหนือกว่าพวกผีวิญญาณหรือพวกเนี้ย เขาจะมีบาปหนามาก แล้วไม่ว่าใครที่จะทำบุญไปให้นะครับ เราจะมีความเชื่อกันว่า ผีเปรตเนี่ย ก็จะไม่ได้รับส่วนบุญ อ่า ส่วนบุญตรงนี้ที่ ที่พวกเราทำไปให้ เพราะว่า เขาไม่ได้รับ เพราะว่าหนึ่งเลย เขาอาจจะ ตบตีพ่อแม่อย่างที่รู้กันน่ะ คือทำบาปหนา นะครับ แต่ แต่ทุกครั้งที่ผม ไปทำบุญอะ ทำบุญสังฆทานอะ ผมก็จะนึกถึงผีวิญญาณพวกเนี้ย พี่อุ้ม อืม ไม่รู้ว่าพวกเขาจะได้รับแล้ว พวกเขาจะได้รับจริงหรือไม่จริงนะ ผมก็ ผมคิดว่าผีวิญญาณทั่วๆไปเนี่ย หรือคนที่เป็น เอ่อ บรรพบุรุษที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย พวกเขาเหล่านี้ในความเชื่อนะ พวกเขาก็จะได้กินได้ของที่เราทำบุญไปให้เนี่ยอยู่แล้ว อยู่บ่อยอยู่แล้ว แต่พวกผีวิญญาณที่เปรตที่ลงลึกไปกว่านั้นอ่ะ ที่เขาไม่สามารถที่จะรับสิ่งแบบนี้ได้เลย เนี่ยผมอยากจะอธิษฐานให้สิ่งพวก พวกผีเปรตพวกนี้ได้รับบ้าง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่า เราไม่รู้เลย
อย่างอย่างที่พี่อุ้มถามพระอาหลวงหลวงพี่ที่ว่าไปทำบุญบ่อยๆนะคะ
อืม
หลวงพี่เขาจะพูดว่าเวลาเราเราจะอธิษฐานวันเนี้ยอย่างโยมอ่ะจะมาทำบุญให้เขาโยมอย่าอธิษฐานถึงคนอื่นให้เจาะจงกับเขาโดยตรง
ใช่ อืม
บอกว่าพี่อุ้มก็บอกอืมเขาบอกไม่ต้องเอ่ยให้ใครเลยบุญนี้เราอุทิศให้กับเสียงเปรตที่เราได้ยินเมื่อคืน
อืมคือเจาะจงไปเลย
ใช่ขอให้คุณได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้ว
อืม
แล้วขอให้ส่วนบุญเนี้ยจงถึงแก่ท่าน
ครับ
ขอให้ท่านปรับภพปรับภูมิปรับชาติและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า
อืม
แล้วเขาจะได้รับบุญของเราแต่จะได้รับมากหรือน้อยอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของเขาอีกที
อืม ครับ อา นะฮะ โอเคนะครับ เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะพี่อุ้มนะ ขอบมาก
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าผีเปรตตนนั้นจะใช่ป้าสะใภ้หรือเปล่า
ค่ะ
เราไม่รู้
พี่อุ้มก็ไม่ไม่แน่ใจแต่มันแวบขึ้นมาในสมองว่า
นะ อืมแต่
น่าจะเป็นน่าจะเป็นเขา
แต่ยังไงฮะ ในฐานะที่เราพวกเรายังมีชีวิตอยู่ หมั่นทำความดีกันไว้ฮะ แน่นอนฮะ เราไม่รู้ว่าตายไปแล้วจะเป็นผีเปรต ตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าทำแล้วสบายใจ ทำไปเถอะฮะ
ค่ะ
ดีกว่าทำไปแล้วมีแต่คนด่า มีแต่คนสาปแช่ง เนาะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากพี่อุ้มนะฮะ ที่
ค่ะ
มา
สวัสดีปีใหม่แล้วก็
ครับ
Happy Birthday ย้อนหลังคุณเป้นะคะ
ครับขอบคุณมากครับพี่อุ้มนะครับ แล้วก็ปีใหม่ขอให้พี่อุ้มขายลูกชิ้น
ค่ะ
หรือมีกิจการอะไรที่ใหม่ๆทำ ขอให้ร่ำรวย แล้วก็ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้แข็งแรงอย่างเดียวก่อนตอนนี้
อืม <laughs> โอเค เดี๋ยวจะได้มีแรงงาน เอ๊ะ จะได้มีแรงทำงานนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ โอเคครับ ขอบ ขอบ ขอบคุณมากครับพี่อุ้ม สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ